ตอนฟังธรรมอาจารย์ไม่ควรเพ่งใช่ไหมครับวิหารธรรมอยู่ที่คำสอนใช่ไหมครับวิหารธรรมตอนที่ฟังธรรมก็คืออยู่ที่ฐานก็คือกายเวทนาจิตธรรมถ้าเอาร่างกายเป็นฐานนะจิตก็รู้ที่ฐานสบายๆสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่รู้กายสบายๆถ้าเราไปเพ่งที่ลมหายใจเราจะสนใจที่ลมหายใจเราไม่สนใจตาหูจมูกลิ้นกายใจเราจะทิ้งอาจารย์แล้วกลับมาที่ลมหายใจมันคือการเพ่งแต่ถ้าเกิดเพ่งออกไปข้างนอกก็คือไปฟังอาจารย์ขณะที่เพ่งออกไปข้างนอกเราต้องมีสติรู้ด้วยนะว่าเราเพ่งไปเพื่อเราอยากจะฟังทำให้เข้าใจตรงที่อยากอยู่ต้องมีสติอยู่ท่ามกลางความอยากแล้วสติเนี่ยมันจะมันจะมีการระลึกรู้อารมณ์นั้นแต่ถ้าจิตตั้งมั่นถึงฐานนะครับตั้งมั่นถึงฐานตัวตัวจิตมันจะจำแล้วจะส่งลงภวังค์เวลามีอะไรก็แล้วแต่ไปพบในชาติในหรือจิตดวงต่อไปภวังค์มันจะดึงขึ้นมาแต่ถ้าเราส่งจิตออกไปข้างนอกตัวที่จำคือสัญญาตอนนี้สัญญามนุษย์พอตายปุ๊บสัญญามนุษย์ก็ทิ้งแต่คืนมนุษย์แล้วก็ไปอยู่สัญญาสัตว์เดรัจฉานสัญญาหมาสัญญาเทพสัญญาสัญญาพรหมสัญญาเทวดามันมันจะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นสัญญาขันธ์ห้าของมนุษย์เนี่ยพอเวลาตายปุ๊บมันก็คืนให้กับมนุษย์เพราะฉะนั้นเวทนาสัญญาสังขารที่เราใช้ในการไหลไปข้างนอกเนี่ยมันก็ดับไปแล้วมันก็ไม่เที่ยงแต่ถ้าเราจิตตั้งมั่นถึงฐานจิตเป็นคนจำแล้วจิตส่งลงภวังค์ภวังค์เนี่ยจะตีคืนกลับเข้ามาเวลาที่เรามีวิกฤตปัญหางั้นถ้าภาวนาด้วยจิตตั้งมั่นถึงฐานนะครับถ้ามันเพ่งปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่สามารถรับรู้อารมณ์ข้างนอกแต่ถ้าเพ่งข้างนอกปุ๊บสัญญาจะจำทันทีเวทนาสังขารก็จะเกิดทันทีขันธ์ห้าธรรมงั้นถ้าฟังธรรมให้จิตเป็นคนฟังคือจิตอยู่ที่ฐานสบายๆรู้เนื้อรู้ตัวไปให้ตามันเห็นหูได้ยินเขาเนี่ยตัวนี้เขาเรียกว่าแยกรูปแยกนาม แล้วก็ได้ฟังธรรมอาจารย์ไปด้วยเพราะฉะนั้นขณะที่เพ่งปุ๊บเราจะไม่เข้าใจแต่ว่าถ้าเกิดอันไหนที่เราฟังแล้วงงเรารู้ใจถึงงง แล้วเราก็ส่งไปฟังอาจารย์แล้วดูป้ายอาจารย์เพราะเราต้องการเข้าใจพอเข้าใจปุ๊บเนี่ย เรารู้ทันแล้วเนี่ย เราต้องย้อนกลับมาเป็นฐานปัจจุบันให้ได้ก่อนเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับสภาวะถ้าเราจะต้องเรียนให้รู้และเรียนให้เข้าใจเราก็ส่งจิตไปได้แต่เรารู้ก่อนนะว่าตอนนี้เราส่งจิตไปข้างนอกแล้วนะพอเราเข้าใจปุ๊บนะรู้ทันแล้วเกิดพอใจดูใจที่พอใจแล้วให้จิตรู้ทันแล้วก็ลงมาหาสภาวะธรรมต่อนะครับถ้าไปเพ่งที่ตัวหนังสือนี่คือเพ่งออกไปข้างนอกเพ่งที่อารมณ์คือเพ่งข้างในนะครับจิตก็ไปถึงฐานอยู่ดีก็สุดโต่งแต่ว่าการเรียนรู้เราจะเอาความเข้าใจก่อนก็ได้ถ้าเรายังทำงานไปทำบัญชีไปฟังธรรมะอาจารย์อย่างเงี้ยไม่เข้าใจเพราะธรรมะปรมัตถ์เนี่ยถ้าเราจะเอาสภาวะธรรมให้เข้าใจเราจะอยู่ที่ตรงนี้และไม่ได้สนใจแต่จะฟังผ่านๆมันฟังไม่รู้เรื่องงั้นถ้าจะฟังรู้เรื่องก็ต้องสนใจในการฟังก่อนแล้วถ้าพอเรารู้เรื่องปุ๊บนะอันไหนที่มันเป็นจุดธรรมดาธรรมดาแล้วก็ถอยกลับขึ้นมาแล้วก็ฟังสบายๆรู้เนื้อรู้ตัวไปนะครับแล้วให้จิตมันฟังนะครับ